สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับ A3 Still Alive นะฮะ A3 เป็นเกมที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับผมวันนี้เราจะปรับแบบสดๆไปเลยนะ ก็จะบอกว่ามันเป็นเกมที่เก่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลง mobile นะครับผมเพิ่งเปิดเมื่อตอน กี่โมงนะเที่ยงคืนครึ่งเอ้ยเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง เราจะเลือกเซิร์ฟที่ โอเคแล้วกัน มันจะมีเซิร์ฟ Radiant แล้วกันนะครับเราไปอยู่ Radiant นะฮะซึ่งคนเขาน่าจะเริ่มกันไปแล้วแหละ ส่วนเรานะช้านิดนึง แต่ผมดูจากภาพตัวอย่างแล้วบอกเลยว่าภาพสวยมากๆนะครับผมแล้วก็มีทั้งหมด 5 อาชีพด้วยกันนะจ๊ะ อาชีพแรกคือ Berserker นะผม Berserker ผู้ใช้ขวานนะผมสามารถโจมตีระยะใกล้ได้ด้วยพลังโจมตีที่แข็งแกร่ง ว้าวมาดูตัวต่อไปดีกว่า อันนี้เป็นสายแทงแน่นอนนะครับดูจากโล่แล้ว Templar นะครับผมเป็น tanker นะครับดู stat ตรงขวามือได้นะครับว่าเราชอบแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็จะโจมตีโอเคชีวิตป้องกันโอเค อันนี้โจมตีน้อยหน่อยนะฮะแต่ชีวิตกับป้องกันนี่เต็มหลอดเลยนะฮะต่อไปก็เป็น wizard โจมตีเต็มขี้เต็มเอาเลยเร็วชอบแนวนี้นี่แหละเรา มาดู assassin ดีกว่าครับผมหลบหลีกสูงมาก critical โอเคแต่ damage น้อยหน่อยนะ นักธนูนี่โจมตีมิดหลอดแน่นอน ไม่มิดนะฮะแต่ว่าได้ความแม่นยำค่อนข้างเยอะน่าจะเอาไว้เก็บพวก assassin แน่นอน และเราก็จะเล่นเป็นสายอาชีพ Assassin เนื่องจากว่าเราชอบความไวนะครับเลือกตัวแล้วเราสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตาได้นะฮะ ชอบแบบไหนอุ้ย มีเต้นล่อๆว่ะเต้ง สุ่มได้ด้วยนะแบบว่าขี้เกียจแต่งหน้าเองก็จัดไปได้เลย ลองหาเค้าโครงหน้าที่โอเคก่อนเราไม่ต้องแต่งเยอะครับเราชอบเค้าโครงนี้นะ เราจะได้เปลี่ยนแค่ทรงผมอย่างเดียวครับ ทรงผมมีทั้งหมด6รูปแบบนะครับผม อันนี้มันก็ดีอยู่แล้วนี่หว่า เนี่ยแต่เราต้องอย่างนี้ สีผมขอเปลี่ยนนิดนึงเอาเป็นสีซากุระนะฮะชอบ ทุกเกมพี่เล่นนี่ทรงซากุระหมดลองทดสอบใส่ชุดต่างๆนะครับผม โอเค รอพระเจ้า ตั้งชื่อเลย RuksiTRP นะครับ มาดูกันดีกว่าฮะว่า A3 นั้นจะเป็นยังไงนะฮะผม เลือกเรียบร้อยแล้วกับอาชีพ Assassin นะผม story ก็จะมีอยู่นะฮะ บอกเลยว่าสมัยก่อนนี่เพลงโคตรพ่อโคตรแม่เพราะเลยนะ อ้าวลืมเปิดเสียงเกมวะเนี่ยโอ้โห เล่นตั้งนาน เราจะเปิดไว้ที่ขีดเดียวนะฮะผม ต้นกำเนิดที่ซึ่งออกหลับไหลณปลายทางแล้ว ก็คือนักรบของเรานะผมจะออกมาช่วยสู้รบกับเทพท่านเมื่อกี้นะฮะ ใครอยากรู้ A3 คืออะไรลอง search ใน YouTube ดูมีเพลงเพราะมาก บอกเลยว่าเพราะมาก แต่จริงๆเกมเก็บเวลเล่นนะคาโนนี่โกงแม่งทุกเกมจากใจเลย แต่ชอบเล่นแอร์ทับไวดี พี่เลิกเล่นเกมนี้เพราะว่ามันโอเคนะ ภาพมันสวยอลังโอ้โหเปลี่ยนเป็นเทมพ้าแล้วเท่เกิน บับ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าแอดกูกระจอกไปเลยครับจากใจ แย้บินเต็มเลยนะฮะวิสาดแน่นอนครับทรงนี้ ดูเบ้ของเธอกัน โอ้โห โกงเกินเอาคุยไม่เห็นแอดเลยหรือแอดโชว์พลังมาแล้วไม่ได้ดู มาแล้วฮะอันนี้น่าเป็นบอสของเรานั่นเอง โอ้ มาแล้วเฮ้ยกูเห็นแอดแล้วกูเห็นแอดแล้ว ต้องบอกเลยว่านะครับเกมนี้มี story ค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าเกิดเคยดูสมัยก่อนเลยนะแบบอลังมาก แต่ขอบอกด้วยสมัยก่อนนี่ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ตอนนั้นน่าจะติด Ragnarok อยู่มั้ง มันน่าเป็นเกมคอมอะครับ ต้องไปเล่นร้านไงเอ้ยติด Dota 2 Dota 2เอ้ย Dota มาดูภาพข้างในกันนะครับผมอุ้ยนางเอกคนเดิมครับ Radiant นะฮะ อันนี้เราปรับสุดหมดแล้วนะผมมาดูแอดทำอะไรได้มั่งแทงรัวนะผม ฟันรอบทิศ ตูมกระทืบเหรอ โอ้โห เราสามารถข้ามโหมดฝึกหัดได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า กดข้ามได้เลย งั้นท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเป็นไงไปกดดูกันเองแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่ามันข้ามได้ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนกดข้ามหมดไม่มีใครเล่นจนเสร็จหรอกเชื่อดิ <laughs> เราอยู่น้ำเมืองเอสเทียนะฮะ โอ้เปิดตาอย่างนี้เลยเหรอ ปีศาจโผล่มาเต็มเลยครับ ต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะ ครับผม เมืองเอเทียครับผมมีน่าจะมีบาเรียออกมาคุ้มกันนะครับแต่จะกันไอ้ยักษ์นี้ได้หรือเปล่า โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าหมัดเดียวแตกเอาละมึงวิ่งกันป่าลาบวิ่งกันป่าลาบ และแน่นอนครับพระเอกอย่างเรา เฮ้ย นี่มันเวทแห่งกาลเวลา รู้สึกว่าทุกอย่างจะหยุดลงนะฮะ เมื่อกี้เห็นนมด้วยตัวอะไรไม่รู้ และเราก็มาถึงแล้วนะฮะ chapter 1นะผมโอกาสที่ได้มาอีกครั้ง สิ่งที่เราต้องทำก็คือเนี่ยครับวิ่งตามลมหายใจก่อน ฟับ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  อุ้ยท่าแบบเท่มากผมดูทรงจะมีท่า combo ต่อเนื่องอยู่นะครับ ไม่สามารถคุยได้ในระหว่างต่อสู้นะฮะ story นี่ค่อนข้างเยอะแต่แน่นอนคนเล่นกันไม่ค่อยกดนั่นหรอก มาครับผมเริ่มมาท่าแล้ว ระบบเกมสามารถเปิด auto ได้นะฮะ ก็สบาย เล่นชิวๆเลยทีเนี้ยต้องฆ่ามอนทั้งหมด8ตัวกัน อันนี้พี่ปรับภาพสุดแล้วนะครับอันนี้เป็นภาพของเกมเวลาที่เราปรับสุดนะฮะผม ก็โอเคนะถือว่าสวยระดับหนึ่งแต่ทำไมไม่มีเงาเลยอะ พี่ว่ามันยังไม่สุดว่ะต้องหาที่ปรับก่อน เหมือน ปกติต้องมีเงานะครับ ตอนนี้เราต้องกันนะค่ายตรงเสานะฮะห้ามให้แตก ดูการโจมตีของเรานี่แทงเฮ้ยพี่ว่า โอเคอยู่นะ ความเพลิน คือเวลาเล่นเกมพวกนี้พี่ชอบดูมัน auto นี่แหละครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นเกมเก็บเวลที่มัน auto นะพี่จะชอบดู แบบว่า เกมอะไรนะ Black Desert ไม่ใช่ Black Desert ดิ อีกเกมหนึ่งที่พี่เล่นพี่จำชื่อไม่ได้อะครับ พี่ดูตลอดเลยนะเพลินมาก รู้สึกว่าไอ้ตัวใหญ่มาแล้วนะครับน่าจะเป็นบอสในฉากนี้นะฮะ พยายามทุบเสาแต่ไม่ได้นะผมนี่นักเวทประจำเมืองมา บึมบึม อัดพลังเข้าไปในเสาอีกทีนะผมบอมหู สลายไปเลย ภารกิจขัดขวางจอมบทขยี้สำเร็จแล้วนะครับ เกมนี้มีภาคไทยนะผมสบายเลยท่านผู้ชม เราไปที่นี่ แจ้งเตือนระดับโหมดประหยัดพลังงาน อ๋อ ความเร็ว refresh ภาพ อันนี้คือสูงสุดหมดแล้วนะ เอฟเฟกต์เงาสูงสุดแล้วนะ จำนวนคนเอา10คนพอครับผม พี่รู้สึกว่าเงาไม่มีว่ะ จริงๆ เงาไม่มี นี่เงาสูงสุดแล้ว แต่เงาไม่มี ไม่มีดูไงก็ไม่มีเงานะฮะ ผมว่าโอเคกว่า Black Desert Mobile อยู่ Black Desert Mobile ผมก็ชอบนะ แต่แม่งข้อเสียคือตรง ภาพมันแตกอะครับ แต่สังเกตเกมนี้ภาพไม่แตกนะฮะ ตอนนี้เล่นมาก็เกือบ10 นาทีแล้ว มือถือยังไม่ร้อนนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดพัดลมนะ มือถือพี่เปิดพัดลมได้นะครับ มันจะเย็นเจี๊ยบเลย อันนี้คือปรับสุดหมดแล้วเนี่ย ตอนแรกก็จะ auto quest เหมือนเกมทั่วไป ตอนนี้จะมี skill มาเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวคุยให้หมดก่อน พี่อยากไป fight อีกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่คนเราจะรอดูจังหวะ fight นี่แหละว่ามันเป็นยังไงนะฮะในแต่ละเกม นี้สามารถเข้าล็อบบี้ได้นะฮะ รางวัล season มี PVP เจ๋งว่ะ อย่าทำกูติดใจนะ ติดใจนี่กูเล่นยาวเลยนะ ข้ามโหมดฝึกหัดได้นะครับ ยังไม่ทันให้เลือกเลย ให้กูมาไหนเนี่ย คาลิฟซิออน อนาคตที่เอ็นคาโรรัชนะและถูกปกครองโดย อ้าว อะไรอ่ะ นี่ที่นี่รถของเอ็นคาโรครอบครองเขาจะ ปกคลุม อ๋อ มองไม่เห็นนะครับ มีท่าลมหมุนเปลวเพลิงกับอมเชิญพูดแห่งเปลวไฟ ตั้ม ตั้ม อันนี้เราไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะเนี่ย สามารถเพิ่มท่าได้ พุ่ง อันนี้น่าเป็นโหมดอะไรสักอย่างนะผม โอเคครับ เปิดหีบ อ๋อ ต้องตีครับ มันสตันเราได้ด้วย โอ้ม โอ้โห ทุบทีเดียวหาย เจอแล้วฮะ เพิ่ม damage อ้าว ลากแล้วเนี่ย อ๋อ ลากที่ถังขยะ สามารถ drop ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ แมตช์นี้มองไม่เห็น หุยหุยหุยหมด PP นี่มา ใช่ ต้องใช่แน่ๆฮะ เอ้ย ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่โหมดเดียวนะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหมดนี้เอาเรื่องอยู่ ถือว่าสนุกนะ นี่ไง ถ้าเกิดไปยัง sector ต่อไปไม่ทันจะถึงแก่ความตายนะครับ เอาเว้ย มีโหมด PP ด้วย ชอบ ถูกใจ น่าเป็นสุ่มอุปกรณ์นะครับ ยาธรรมดา แต่ว่าแบบนี้มันจะมืดหน่อย ยึดครอง ผมว่าเนี้ยคือแมป PVP ครับจากใจเลย ที่จริงเราสิ้นสุดโหมดฝึกก็ได้ ผมว่าไว้เล่นเองน่าจะได้ของ เพราะนี่มันเป็นการฝึกเฉยๆ นี่ไง Battle Royale มีนะฮะ เนี่ยสงครามจัดวาง รับเพชร เฮ้ย พี่ว่าเอาเรื่องนะ พี่ว่าเอาเรื่องนะ คือคุณไม่ต้องมาเก็บเวลอย่างเดียวครับ คุณมาเล่นโหมด นี่ไง โหมด Battle Royale จริงด้วย ก็คือเหมือน PUBG ครับผม แต่เป็นเกมเก็บเวล ชิดลูกเอาเรื่อง ต้องบอกว่าเอาเรื่องมากเลยนะ คือใจคอมึงให้กูเล่นเกมนี้เกมเดียว มึงให้กูเล่นเกมอื่นเลยใช่ไหม พี่ว่าต้องใช่แน่ๆ มาดูวิชาเราดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะแนะนำระบบเกมนี้ก่อนนะฮะผม เดี๋ยวไงคลิปถัดไปเราจะพาไปดูโอ้ยปลาดาบ โอ้โหเตะ โอ้โห พี่บองบอกว่าเอาเรื่องอยู่นะ คือ skill ค่อนข้างเท่มากๆเลยครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพี่พาไปดูโหมด Battle Royale นะ พี่ว่าน่าสนุกชัวร์ๆพี่บอกเลยว่าเอาเรื่องแน่นอน โอเคครับ ระบบ auto โอเคนะ แล้วก็เกมนี้คือพี่จะเล่นเกมที่มันดูแล้วมันไม่เบื่อ แล้วเกมนี้ก็คือถือว่าตอบโจทย์นะครับ กูอาจจะเล่นยาวๆเลย ผมว่ามันโอเคอยู่สำหรับคนดูครับ ว่ายังไงมั่งกับเกมนี้ เท่าที่เล่นมาเนี่ยทั้งหมด 13 นาทีเนี่ย เดี๋ยวพี่จะปิดคลิปที่ 15 นาทีนะครับ พี่จะดูว่า 15 นาทีเนี้ย ที่เราสละให้กับมันเนี่ย เราจะไปได้ถึงไหน แต่สำหรับพี่ถือว่าโอเคนะปกติเกมพี่เล่นแม่งถ้าเกิดไม่โอเคคือ 5 นาทีกูลบแล้ว แต่นี้แม่งถือว่าใช้ได้เลยฮะ ติดใจโหมด Battle Royale ครับ แต่โหมดนี้มาปุ๊บมึงบอกเลยว่ามึงใจคอจะให้กูเล่นเกมอื่นเลยเหรอ คือกูต้องมานั่งเล่น Battle Royale ของมึงด้วย ซึ่งถ้าเกิดมันทำออกมาสนุกบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูนะว่า Battle Royale เป็นยังไงนะฮะ ดู skill ดิ อลังมากครับบอกเลย แล้วสังเกต skill มันกดได้2ครั้งนะครับ แต่เราก็เปิด auto ได้ไง ไม่ต้องมานั่งกดเอง คอยกดเองแค่หลบเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะ dash ออกทันทีเลยนะฮะ dash ออกได้เข้าแล้วแต่ dash ปุ๊บจะมี cooldown นะครับ เอาวะ พี่ว่าฉากนี้ต้องเท่แน่ เทตรงไหนวะเขาแค่ตบบอส โด โอ้โหรุนแรง บอกเลยว่ารุนแรงมากฮะ มีฟันไปกากบาทด้วยเปี้ยเปี้ย โอเค สวยงามผมเก็บตาฝูงได้แล้ว ก็นี่นะครับผม AT Project อะไรนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็ลองโหลดมาดูนะผมเพิ่งเปิดวันนี้ตอนเที่ยงครึ่งนะ พี่ว่าโอเคนะ พี่ว่าโอเคอยู่ ไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะฮะ เดี๋ยว คลิปถัดไปเราจะพาไปดูโหมด Battle Royale ของเกมนี้ว่าเป็นยังไงนะผม พี่ว่าสนุกแน่นอน เจอกันครับผม หากถามว่ารักไหมบอกว่ารักสิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดชอบใจ จะมารีวิวเกมให้ดูบ่อยๆนะฮะ